อยากได้โน้ตบุ๊ก gaming แต่มีน้ำหนักเยอะเกินไป มีโน้ตบุ๊กสายทำงานตัวไหนไหมที่มีการ์ดจอแยก บอกเลยว่ามีครับกับเจ้า Acer Swift X ที่มาพร้อมกับน้ำหนักตัวแค่ 1.39 กิโลพร้อมกับมีการ์ดจอ NVIDIA GTX มาให้ด้วยรีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว Acer Swift X นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดเลยจากทาง Acer นะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะครับ ปกติเนี่ยจะเป็นซีรีส์ Swift 1357 แต่ตัวนี้เป็นตัว X นะครับผมสิ่งที่พิเศษของเขาก็คือมีการ์ดจอแยกมาให้นั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นซีรีส์ Swift ตัวแรกที่มีการ์ดจอแยกมาให้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มต้นดูที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับผมดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าคือเหมือนเดิมนะครับผมจะเหมือนกับพวก Swift 3 Swift 5 เลยนะครับวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับผมแล้วก็มีโลโก้ Acer อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็จากที่ไอ้มอนเอามือจับดูนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายสักนิดนึงนะครับผมแต่เอาผ้าเช็ดๆก็ออกนะครับผมวัสดุเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อน 1 ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงแกนฝาพับเขาเนี่ยเป็น 2 แกนซ้ายขวานะครับมียางรองด้วยนะ2จุดไว้สำหรับยกตัวเครื่องให้สูงขึ้นนั่นเองถัดมานะครับมาดูที่ด้านใต้ตัวเครื่องนะครับก็จะมีการเซาะร่องขนาดใหญ่เลยนะครับผมตรงนี้ 2 แถวยางรองนี่ก็มีทั้งหมด 4 จุดนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็เครื่องนี้เครื่องที่วันมารีวิวเนี่ยเป็นเครื่อง refurbish นะครับผมจะมีสติ๊กเกอร์สีแดงแปะไว้เลยนั่นเองนะแล้วก็ลำโพงเนี่ยก็จะมี 2 ตัวซ้ายขวานะครับผมระบบเสียงสตูดิโอถัดมานะครับผมมาดูที่ด้านข้างตัวเครื่องกันบ้างนะผมทางซ้ายมือนะก็จะมีรูเสียบสายชาร์จนะครับ USB 3.2 Type C นะผมซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับการชาร์จ PD แล้วก็ต่อจอแยก DP ด้วยนะ แล้วก็จะเป็น HDMI แล้วก็ USB 3.2 Type A อีก 1 ช่อง ส่วนด้านหน้าตัวเครื่องนะครับผมตรงกลางตรงนี้ก็จะมีการเซาะร่องนะไว้สำหรับเปิดปิดฝาพับตัวเครื่อง แล้วก็ทางด้านขวามือตัวเครื่องนะครับก็จะมี Kensington Lock ไฟแสดงฐานะ 2 จุด USB 3.2 Type A แล้วก็ Headset รูหูฟัง 3.5 มิลอีก 1 รูนะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ balance ตัวเครื่องนะผมว่าสามารถเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้หรือเปล่านะครับ 1 2 3 ปึ๊บรู้สึกว่าอาจจะเพเยอๆนิดนึงนะครับผม
เพเยอเพเยอนิดนึง
ไม่ได้แล้วแหละต้องใช้ 2 มือด้านหนึ่งจับตัวเครื่องไว้ก็อีกด้านหนึ่งจับตรงกลางหน้าจอนะครับผมตรงนี้นะตัวนี้นะครับผม Acer Swift X จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 14 นิ้วนะครับผมความละเอียด Full HD Panel IPS นะครับผมขอบจอเนี่ยก็เรียกได้ว่าบางเฉียบเลยนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีกล้อง Webcam มาให้ด้วยนะครับพร้อมไมค์ตัดเสียง 2 ตัวตามปกตินะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีโลโก้ Acer ระบุไว้ด้วยนะ ส่วนแกนฝาพับของเขานะผมสามารถกางได้สูงสุดประมาณนี้นะครับสัก 135 องศานะครับผมอ่ะทีนี้มาดูตรง Layout คีย์บอร์ดกันบ้างนะครับผมซึ่งดีไซน์คีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะเหมือนกับตัว Swift 3 Swift 5 ปกติเลยนะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องจะอยู่ที่มุมบนขวาตรงนี้นะครับซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาจะพิมพ์กดปุ่ม delete เนี่ยชอบให้มันอยู่ที่มุมบนขวามันจะง่ายกว่า แล้วก็แยกปุ่มเปิดปิดเครื่องไปตำแหน่งอื่นหรือว่าไปอยู่ที่อื่นเลยจะดีที่สุด แล้วก็ปุ่มลูกศรของเขาเนี่ยขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม page up page down อยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยนะครับจากที่บอลใช้งานมาก็คือพิมพ์ลั่นบ่อยมากนะครับเวลาจะกดลูกศรแล้วไปโดน page up page down แทนนะครับแล้วก็ในเรื่องของไฟคีย์บอร์ดเนี่ยตัวเครื่องก็มีมาให้ด้วยนะครับเป็นไฟคีย์บอร์ดสีขาวนะครับผมสามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็touchpad ของเขานะผมขนาดถือว่าให้มากลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับคลิกซ้ายคลิกขวาเป็นแบบซ่อมปุ่มนะครับผมถือว่างานประกอบค่อนข้างโอเคนะไม่มีอาการยุบยาบเลยนะครับแล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้ ก็จะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือ Fingerprint มาให้ด้วยนะครับไว้สำหรับปลดล็อกตัวเครื่องนั่นเองนะแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับบ่งบอกสเปคต่างๆนะ Ryzen 5 การ์ดจอ GTX นะครับผมซ่อมด่วนภายใน 3 ชั่วโมง ส่วนทางขวามือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสติกเกอร์บอกฟีเจอร์ต่างๆนะครับผมซึ่งถ้าใครไม่ชอบก็สามารถลอกออกได้นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องเต็มๆของเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยครับสำหรับสเปคเจ้าตัว Acer Swift X นะครับผมรุ่นที่บอลได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นรหัส SFX 14-14G R3AD นะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นนะครับใช้ CPU เป็น AMD Ryzen 5 นะครับ 5500U 6 Core 12 Thread นะครับการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce GTX 1650 ขนาด4 GB GDDR6 แรมตัวเครื่องนะครับให้มาขนาด8 GB LPDDR4X Bus 4266 ความจุตัวเครื่องให้มาเป็นแบบ SSD M2 PCIe 3.0 ขนาด 512 GB หน้าจอนะครับขนาด 14 นิ้วความละเอียด Full HD เป็น Panel IPS นะครับผม Refresh Rate เนี่ยก็อยู่ที่ 60 Hz นะครับผม การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1.39 กิโล มาพร้อมกับ Windows 10 แท้บวก Office Home and Student 2019 ในราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 28,990 บาทนะครับผม พร้อมประกัน On-Site Service 3 ปีเต็มอีกด้วยนะ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะผมเดี๋ยวเราไปทดสอบประสิทธิภาพเจ้าเครื่องนี้กันต่อเลยครับ มาเริ่มต้นด้วยการทดสอบดูวิดีโอ 4K บน YouTube กันก่อนนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าไอ้บอลเนี่ยไม่ได้เสียบปลั๊กตัวเครื่องนะผมใช้พลังงานแบตเตอรี่อย่างเดียวนะ แล้วก็ปรับคลิปนะผมความละเอียดนี่เลย 2160p นะครับตามนี้นะ ซึ่งเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยสามารถเล่นคลิปความละเอียด 4K ได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับผมแล้วก็สีสันที่ได้เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมสีสดอยู่แล้ว ดูจากมุมมองซ้ายขวาก็ชัดเจนทุกมุมมองนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น Panel IPS นะครับผมแล้วก็เท่าที่ดูจากสายตาไอ้บอลเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ย Panel จอดีมากๆนะครับผมขอบเขตสีก็น่าจะกว้างใช้ได้เลยนะเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบระบบเสียงกันบ้างนะครับผมดูว่าคุณภาพเสียงของเขาเป็นยังไงนะครับผมนี่คือเปิดเพลงนะครับผมความดังเนี่ยอยู่ที่ระดับ 30 นะครับผมเสียงเนี่ยก็ถือว่าก็ค่อนข้างดังอยู่นะ พอฟังได้ยินนะครับผมถ้าฟังในห้องแบบปิดๆอย่างนี้นะเดี๋ยวให้บอลลองเปิดเสียง 100% เลยนะครับ ใช้ได้ คุณภาพเสียงนะผมถือว่าโอเคเลยนะครับเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมพอมีนะครับผมแต่แบบอาจจะไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นนะครับผมถือว่าอยู่ในคุณภาพกลางๆแยกเสียงซ้ายขวาก็โอเคนะครับผมสมราคาค่าตัวเขานะในเรื่องคุณภาพเสียงเอาละครับที่นี้มาทดสอบเล่นเกมกันบ้างนะผมเกมที่บอลทดสอบอยู่ตอนนี้ก็คือเกม DOTA 2 นะครับผม frame rate เนี่ยบอกเลยว่ามีแตะ100นะครับเดี๋ยวไปดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ Setting เนี่ยไอ้บอลปรับตามนี้เลยนะครับผมในส่วนของวิดีโอเนี่ยปรับความละเอียด Full HD นะครับ 60 Hz ตามในถีบหน้าจอนะครับแล้วก็กราฟิกเนี่ยปรับสุดเลยเป็นแบบ Best Looking นะครับผมสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับผมตอนนี้วิ่งอยู่ที่100กว่าๆนะครับผมมีขึ้นไปถึง 116 เลยนะเดี๋ยวบอลต่อลองเลือกฮีโร่ดูสักตัวนะครับผมตัวเนโคแล้วกัน จังหวะกำลังขึ้นบ้านนะครับผมตอนนี้เนโคตอนนี้ถึกมากนะครับผม patch นี้นี่โคตร OP นะครับไม่จะโดน nerf สักทีนะแพนด้าใส่ skill ไปตุบตับตุบตับ แพนด้ารอดไหมครับเจอ stun โอ้โหเรียบร้อยตายไปนะครับผมใส่ skill นานากิเห็น frame rate drop ลงมาเหลือ 63 นะครับผม เรียกได้ว่า frame rate เนี่ยแทบไม่มีต่ำกว่า 60 เลยนะครับเครื่องนี้เอาไปเล่น DOTA 2 สบายๆเลยนะ เอาละครับทีนี้มาทดสอบเล่นเกม PUBG ดูกันบ้างนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะครับเล่นบอลปรับตามนี้เลยนะครับ Display เนี่ยก็ปรับเป็นแบบความละเอียด Full HD Full Screen นะครับผมกราฟิกต่างๆก็ปรับเป็นแบบ Ultra ตามนี้นะครับผมสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับผมเมื่อปรับ Ultra เนี่ยเขาวิ่งที่ราวๆสัก 40 กว่าๆนะครับผม 40 ต้นๆ 40 กลางๆนะถ้ามองแบบท้องฟ้าก็ขึ้นไป 50-60 เลยนะครับผมก็ถือว่าเอามาเล่น PUBG ได้อยู่นะครับผมถ้าเพื่อนคนไหนที่อยากได้เลื่อนกว่านี้นะครับแนะนำว่าปรับกราฟิกเนี่ยแค่ระดับ medium ก็พอนะครับผมเดี๋ยวปรับ medium นะ ปรับ medium ไปแล้ว frame rate ก็ขึ้นมา 60 ต้นๆ 60 กลางๆนะครับผมถ้าเล่นแบบ frame rate 60 เนี่ยถือว่าค่อนข้างลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับผมใครยิง ยิงจากไหนเนี่ย เราสะบัดเมาส์รัวๆนะครับผมถ้าสะบัดเมาส์รัวๆแบบนี้ภาพจะเห็นฉีกขาดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจอแค่ 60 เฮิร์ตซ์นั่นเองนะ ถ้าแบบ frame rate มันเกิน 60 ภาพมันก็จะฉีกขาดนะครับผม ประมาณนี้ถือว่ามาเล่นเกม PUBG ได้ลื่นๆอยู่นะ เอาละครับทีนี้เรามาทดสอบโปรแกรมตัดต่อ Adobe Premiere Pro กันบ้างนะครับผมฟุตที่ใช้ก็เป็นฟุตเดิมนะครับถ่ายมาเป็นแบบความละเอียด Full HD 60 เฟรมนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบเล่น Playback กันดูนะครับผมว่าจะลื่นไหลหรือเปล่านะ เนี่ยครับปั๊บ ใช้เวลาดาวน์โหลดประมาณสักเกือบ2 วินะครับผมในการสลับไปมานะ นี่เลยนะครับ 1 2อาจจะมีถึง 3 วินะครับ 1 2นี่ถือว่าเล่นได้ลื่นๆอยู่นะ เดี๋ยวเรามาใส่เอฟเฟกต์กันดูครับ ใส่ 3 ชั้นเหมือนเดิมเดี๋ยวขอหยุดก่อน 1 2 3 นะครับ ลองเล่น playback กันดูนะครับ 1 2 3 ปึ๊บปึ๊บนี่เอฟเฟกต์ขึ้นมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถือว่าเอามาตัดต่อความละเอียด Full HD 60 เฟรมได้สบายๆอยู่แล้ว ทีนี้มาทดสอบฟุต 4K 30 เฟรมกันบ้างนะผมก็เป็นคลิปที่บอลเพิ่งขึ้นไปนะครับผมก็คือตัดต่อก็ประมาณนี้เลย ความยาวคลิปนี้ก็เกือบเกือบ 19 นาทีนะครับผม 18 นาทีกับอีก 56 วินะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเล่น Playback ซ้ายขวากันดูนะครับผม ลองเล่นไปดูนะ นี่ความละเอียด 4K นะครับผม มาด้านนี้ ก็ใช้เวลาโหลดประมาณสัก 2 วิเหมือนกันนะครับ 1 2 1 2 3ประมาณ 2-3 วินะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์3ชั้นดูเหมือนกันนะครับ จะเล่นได้ลื่นๆหรือเปล่า 2 3อันนี้คือใส่เอฟเฟกต์ไป 3 ชั้นแล้วนะครับ ลองเล่น Playback กันดู 1 2 3ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับผมทั้งบนความละเอียด 4K แล้วก็ Full HD เลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเอาไปตัดต่อได้นะ สบายๆ แม้ว่าจะแรม8กิกก็ตาม
ทดสอบกล้อง Webcam Acer Swift X นะครับผมอันนี้อัดมาเป็นแบบความละเอียด 720p 30 เฟรมนะครับผมดูกันว่าคุณภาพเสียงแล้วก็คุณภาพภาพเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอันนี้ถ้าดูจากภาพของแอนิมอนตอนนี้ก็คือสีสันนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผม white balance นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมดูตรงกับความเป็นจริงนะครับผมแล้วก็ทดสอบโฟกัสนะครับก็ถือว่าระยะโฟกัสเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างใกล้เลยนะเห็นลายมือแอนิมอนนี่แบบชัดเจนนะครับผมลองเปิดปิดดู มีการปรับ white balance ด้วยนะครับ ทดสอบเสียงซ้ายขวา ลองดีดนิ้วดู ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปแล้วกันเนาะแต่ดูจากนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม
คราวนี้นะครับผมมาดูผลทดสอบอื่นๆกันบ้างนะครับผมสำหรับผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับหลังจากที่แอดบอล calibrate เครื่องนี้ไปด้วยตัว Spyder X Elite นะครับผมเท่ากับว่า Acer Swift X เครื่องนี้เนี่ยจะมีขอบเขตสีกว้างอยู่ที่ 99% sRGB นะครับผมถือว่ากว้างมากๆเลยนะไปทำงานกราฟิกตัดต่อเนี่ยได้โอเคเลยส่วนผลทดสอบ SSD ตัวเครื่องนะครับผมให้มาเป็นแบบ M2 PCIe 3.0 นะครับผมขนาด 512 กิกใช้ได้จริงอยู่ที่ 476 กิกด้วยกัน มีความเร็วในการอ่านเนี่ยสูงถึง 3,582 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเขียนเนี่ยก็สูงถึง 3,985 เมกะไบต์ per sec กันเลยทีเดียวนะ ถือว่าให้ตัว SSD คุณภาพสูงมาใช้ได้เลยนะครับผม ส่วนผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับผม อันนี้คือไอ้บอลเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับผมปิดแสงไฟคีย์บอร์ด เปิดแสงหน้าจอ 30% แล้วก็เปิดเสียงลำโพง 30% เนี่ยจะสามารถใช้งานได้นานสูงสุดอยู่ที่ 9 ชั่วโมงกับอีก 6 นาทีนะครับผมก็ถือว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยอึดใช้ได้เลย ซึ่งถ้าเอาไปทำงานเอกสารทั่วไปนี่ก็น่าจะได้มากกว่านี้นะครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่บอลเอาไปทดสอบเล่นเกมตัดต่อหนักๆมานะ อุณหภูมิ CPU เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 90.5 องศานะครับผม ส่วนการ์ดจอนี่ก็สูงสุดอยู่ที่ 75.8 องศาด้วยกันนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติของโน้ตบุ๊กสายทำงานทั่วไปนะเอาละครับทีนี้มาดูการแกะอัปเกรดเครื่องกันบ้างนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเจ้าเครื่อง Acer Swift X เนี่ยแกะค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับผมต้องใช้ไขควงที่เป็นหัว 6 แฉกนะครับผมในการไขนะไม่ใช่แบบ 4 แฉกทั่วไปนะครับผมมาดูด้านในตัวเครื่องกันนะครับผมก็ถือว่าการออกแบบ layout เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะ heat pipe เนี่ยก็มีมาให้ 2 เส้นนะครับผมลมเป่าออกด้านหลัง 1 ช่องตรงนี้พัดลม 1 ตัวการอัปเกรดตัวเครื่องเนี่ยสามารถใส่ SSD M2 ได้อีก 1 แถวตรงนี้ ส่วนแรมตัวเครื่องนะผมจะเป็นแบบฝังบอร์ดนะไม่สามารถอัปเกรดได้นะผมซึ่งโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ที่เป็น LPDDR4X เนี่ยก็คือจะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับผมแทบจะคิดไม่ออกเลยว่ารุ่นไหนที่มันอัปเกรดได้บ้างนะครับผมแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะผมให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับผมอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยสีดำนะครับความจุเนี่ยจะอยู่ที่ 57.28 วัตต์อาวนะครับผมการ์ด Wi-Fi นะผมก็อยู่ตรงนี้นะครับเป็นของ MediaTek นะแล้วก็แรม on board ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับจะมีตัวกรอบไว้ปิดกันไฟฟ้าสถิตด้วย แล้วก็อะแดปเตอร์ของเขานะครับผมขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะผมกลางๆนะประมาณแบบฝ่ามือไอ้มิดบอลพอดีนะครับผมหัวเนี่ยก็เป็น AC 3 ขานะครับปกติแล้วก็อีกด้านหนึ่งนี่ก็เป็นรูกลมนะครับผมไว้สำหรับเสียบสายชาร์จตัวเครื่องนั่นเองนะขนาดสายนี่ก็ถือว่าค่อนข้างยาวใช้ได้เลยนะครับผมน่าจะเมตร 20ได้นะประมาณนี้นะครับผมส่วนการจ่ายไฟนะผมจะสูงสุดอยู่ที่ 90.1 วัตต์นะครับผมประมาณนี้นะสรุปนะผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว Acer Swift X เครื่องนี้มานะครับส่วนตัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างประทับใจมากเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำหนักตัวเขานะที่หนักแค่ 1.39 กิโลเท่านั้น แล้วก็มีการ์ดจอแยกมาให้ด้วยนะผมแทบจะเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานที่มีการ์ดจอแยกในราคาที่น่าจะถูกที่สุดในตลาดเลยนะครับก็คือไม่เกิน 30,000 บาทนะปกติแล้วเราเป็นโน้ตบุ๊กเบาๆเนี่ยแล้วมีการ์ดจอแยกเนี่ยจะเป็นตระกูล MX นะครับผมซีรีส์ MX หรือว่าจะเป็น Radeon อะไรต่างๆนะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว GTX เหมือนพวกโน้ตบุ๊ก gaming เลยนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องขอบเขตสีหน้าจอของเขานะครับที่ให้มาสูงถึง 99% sRGB เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อมาใช้งานจริงๆนะครับผมก็คือมีครบจบเลยออฟฟิศแท้ก็มีนะครับผมส่วนข้อสังเกตของเขาเนี่ยจากที่ใช้งานมานะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือตัวแรมตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับก็คือมี8 กิกก็ใช้ได้แค่8 กิกเท่านั้นนะครับซึ่งตัว Swift X เนี่ยจะมีรุ่นที่เป็นแรม16 กิกด้วยนะครับผมแต่ก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็คือในเรื่องของสายชาร์จของเขานะครับที่ส่วนตัวเนี่ยมองว่าในเมื่อมันสามารถชาร์จด้วย Type C ได้นะครับผมก็น่าจะให้สายชาร์จแบบ USB Type C มามากกว่านั่นเองนะและก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่บอลค่อนข้างหงุดหงิดกับมันนะครับผมก็คือเป็นมาตั้งแต่ใช้ตัว Swift 5 แล้วนะครับก็คือการวาง Layout คีย์บอร์ดของเขานะครับผมที่มันดูจะใช้งานติดๆขัดๆนิดนึงนะครับก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยมันอยู่มุมบนขวานะครับผมเวลากด delete แล้วมันจะวืดบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ปุ่ม Page up Page down เนี่ยที่มันจะติดตัวปุ่มลูกศรมากเกินไปนั่นเองนะซึ่งถ้า Acer ได้ดูคลิปนี้นะผมเอ็นบอลขอร้องนะครับผมช่วยเปลี่ยน Layout คีย์บอร์ดด้วยนะครับผมในรุ่นถัดๆไปแล้วกันนะ
ขอร้องนะครับผม
ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Acer Swift X นะครับผมถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองไอ้มอนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ